ในอานิสงส์การสวดมนต์นะการสวดมนต์นั่นนะที่จะทำให้เกิดอานิสงส์และเป็นผลประโยชน์ในปัจจุบันหนึ่ง ต้องมีจิตสติของเราเป็นหลัก ปากเราสวดบทใดใจเราก็เราสวดตรงนั้นด้วย อย่าได้คิดไปเรื่องโน้นเรื่องนั้นเรื่องนี้คนมันคิดได้เนี่ย แต่ไปตามอารมณ์ได้ตาเราตามก็ดูอยู่ ดูมันก็อ่านได้อยู่ แต่มันไม่ได้อยู่กันเต็มที่ อันนี้ก็ได้อานิสงส์อยู่บ้างนิดหน่อย อยากให้มันเต็มที่นะ มันต้องสำรวมจิตให้แน่แน่วอยู่กับบทสวดมนต์นั้น สวดบทไหนใจกับเราก็อยู่ด้วย ก็เหมือนกับเราพุทโธพุทโธนี่แหละดูลมหายใจนี่แหละ สติเราก็ต้องอยู่กับลมหายใจนั้นเข้าออก สัญญาอะไรจะเกิดขึ้นมันก็อยู่กับลมหายใจนั้น สวดมนต์ก็เหมือนกัน ถ้าสติของเรามั่นแล้วก็ สัญญาอารมณ์อะไรจะเกิดขึ้นมันก็ไม่หลงตาดูหนังสือก็ไม่หลง ใจก็ไม่หลงที่จะกำหนดรู้ตาม อันนี้ มันเป็นธรรมานุสติบทสวดมนต์เป็นพระธรรม เป็นธรรมานุสติ เป็นการเจริญ อารมณ์กรรมฐาน เรียกว่าธรรมานุสติหรือมีระลึกถึงธรรมเป็นอารมณ์ ก็ทำให้จิตของเราสงบได้ นะไม่บอกแวกเพลิดเพลิน จิตใจสงบเย็น ยิ่งสวดยิ่งเย็น ยิ่งสบายไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ไม่เมื่อยไม่ล้า เนี่ย จิตใจเบิกบานแจ่มใสนี่แหละก็เป็นอานิสงส์ เนี่ยก็บุญเกิดขึ้นสวดมนต์ได้บุญ นะ เราบวชสวดมนต์แล้วนะมาฟอกจิตของเรา แต่ไม่ได้ใช้อารมณ์เดียว ไม่เหมือนกับพุทโธพุทโธนะแค่อันเดียว หรือธัมโมธัมโมนี่อันเดียวอันนั้นมันเป็นกว้างขวาง กว้างขวางไปตามบทบาทของพระธรรมแต่ละสูตร แต่ละหมวด มันกว้าง ถ้าเราสวดบ่อยๆสวดทุกวัน เราก็ได้เจริญธรรมานุสติทุกวัน ถ้าเจริญธรรมานุสติมันเป็นอนุสติขึ้นมาจริงๆแล้วก็ทำให้จิตเราเป็นสมาธิ พอจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้วความสงบก็เกิดขึ้นแต่มันอยู่ในอารมณ์ที่กว้าง นะ บางคนสวดไปสวดไปสวดไป เช่นอย่างสวดมนต์คนเดียวสวดกระโมเหมือนกันอะ สวดไปสวดไปมันสุดหยุดสวดเมื่อไหร่ไม่ทราบ จิตนิ่งเลย ไม่สวดเลยจิตสงบ อันนั้นยิ่งมีอานิสงส์มากนะ เมื่อเราสร้างบุญเกิดขึ้นมาแล้วคำอานุภาพของบุญนั้นสุดที่จะพรรณนา พรรณนาไม่จบ ถ้าผู้มีปัญญาความสงบนั่นแหละจะเป็นพื้นฐาน ให้เกิดปัญญา ปัญญามีหน้าที่ในการที่จะไปชำระ อุปทานความยึดมั่นถือมั่นใน รูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ หาประมาณไม่ได้ เมื่อปัญญามันเกิด รู้ รูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นไปตามความเป็นจริง คือเป็นยังไง จะเป็นในแง่กุศลอกุศลนะก็ตาม สุขก็ตามทุกข์ก็ตาม นี่ก็จะรวมลงมาเป็นสัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายไม่เที่ยงตั้งอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา นี่ รูปขันธ์ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ไม่ใช่ตัวตน เราไม่ใช่รูป ขันธ์ธาตุทั้งสี่รูปขันธ์ธาตุทั้งสี่ไม่ใช่อัตตาคือตัวตนของเรา เวทนาเหมือนกันสัญญาเหมือนกันสังขารเหมือนกันวิญญาณเหมือนกัน นี่มันจะเป็นอย่างนั้น เมื่อทุกคนรู้ชัดเห็นชัดแล้ว กามราคะมันก็ตัด ราคะความรักความใคร่ความปรารถนาก็ตัด เมื่อราคะมันไม่มีวิราคะคือความไม่มีราคะมันเกิดขึ้น มันก็จะพ้น นี่ถ้ารู้ถึงใจแจ้งถึงใจมันจะมีผลเป็นอย่างนั้น ไอ้สวดเรื่อยๆสวดมนต์แล้ว ตาย ไปเป็นเทพบุตรเทพธิดาไอ้นี่มันเรื่อง ฝอยๆหรอก ก็มีตัวอย่างเยอะแยะ ภิกษุ500ไปเจริญ สวดมนต์ในถ้ำ ค้างคาว ในถ้ำนั้นก็เยอะ มันก็ เท้ามันก็เกาะผนังถ้ำห้อยหัว ฟังพระสวดมนต์ไปอะไรไป นะ มันก็เพลินไป เพลินไปมันก็ลืมตัวขับปล่อยเท้า <laughs> ตกลงมาตายหมดทั้ง500ไปเป็นเทพบุตรหมด นี่แหละอานิสงส์นะ อานิสงส์ ที่เราจะได้รับในวัฏฏะ แต่ธรรมะเนี่ยจะเป็นบทสวดก็ตาม นำมาบริกรรมก็ตามนี่มันเป็นทางที่จะ สุดๆก็คือพระพุทธเจ้าต้องการให้พ้นทุกข์ พ้นจากแก่เจ็บตายวัฏทุกข์ นี่มันไม่ไปนรกไปสวรรค์6 ชั้นพรหม16 ชั้น มันยังไม่พ้นจากกามมาทุกข์นะกามมาสุขนะ หมดอานิสงส์แล้วมันก็มาเกิดเป็นคน ถ้าหากว่าบุญยังมี ถ้าบาปมีมันให้ผลก็ไปนรก คือแค่นั้น เกิดมาเป็นคนถ้าไม่ประมาทมันก็มาปฏิบัติอย่างพวกเรา ถ้าประมาทมันก็เห็นผิด นะ อย่างที่ทุกคนทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนชาติชั้นวรรณะไหน จะเป็นเศรษฐีจะขุนมูลนายระดับทุกระดับ แต่ไม่ได้สนใจในศาสนานั่นแหละพวกมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีประโยชน์อะไร ก็มันเลยไม่ต่อบุญ มันก็แสวงหากามสุขตักดวงกามสุขใส่ตัวเอง นะ ยิ่งได้ยิ่งหลงยิ่งมัวยิ่งเมา มียศก็หลงยศมีอำนาจก็หลงอำนาจมีทรัพย์ก็หลงทรัพย์ มีบริษัทบริวารก็หลงบริษัทบริวาร อย่างคนหลง นั่นแหละอานิสงส์เก่าทำให้มาเกิดเป็นคนแล้วปัญญาไม่ปัจจุบันไม่มีปัญญา จึงถูกกิเลสครอบงำ เสร็จแล้วไม่เจออีกแล้ว โน่นไปนรก ถ้าคนไม่ประมาทก็มาสำนึกว่าเรามาจากไหนวะ ถ้ามันไม่มืดเกินไป ทำไมเราจึงเกิดมาเป็นคน ทำไมไม่เป็นสัตว์ สัตว์เต็มแผ่นดิน สัตว์มนุษย์มีทั่วโลก มีสัตว์มนุษย์อย่างเดียว เผ่าเดียวพันธุ์เดียว แต่สัตว์เดรัจฉานนับไม่ถ้วน มันทำไมจึงมากถึงขนาดนั้น มันเป็นเพราะอะไร อะไรทำให้มาเกิด ถ้าผู้รู้มาเกิด พระพุทธเจ้าว่าไง ทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ถ้าไม่มีเหตุผลไม่มี ธรรมัญญุตาอัตถัญญุตาธรรมัญญุตา ทำเป็นเหตุอัตถัญญุตา ธรรมัญญุตา เราเกิดมาเห็นเหตุ แต่ยังไม่เห็นผล อัตถัญญุตาเห็นผลแต่เหตุไม่ปรากฏ ท่านยกไว้ข้อที่หนึ่งที่สอง แต่พวกเรายังไม่ได้ยินและไม่ได้ฟังธรรมของพระอรหันต์ ไม่เข้าใจในธรรมของพระอรหันต์แล้วก็ไม่ทำให้มันแยบคายในธรรมของพระอรหันต์และของสัตบุรุษ เราก็ไม่รู้ แต่ที่พวกเรารู้ไม่ใช่คนประเภทนั้น เราได้ยินได้ฟังธรรมของพระอรหันต์ อ้าวปัจจุบันไม่มีพระอรหันต์คำสอนพระพุทธเจ้าทุกตัว ทุกอักขระพยัญชนะเป็นต้นไป ข้อความทุกบาททุกภาษา 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นแหละ คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้อ่าน เราได้ยินได้ฟัง เราจึงเข้าใจในธรรมของพระอรหันต์ เราจึงได้สำเนียกในธรรมของพระอรหันต์เราจึงได้มีการปฏิบัติกัน พยายามละชั่วทำความดีเช่นให้ทาน รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เท่าที่เราจะทำได้ ฝึกไป อบรมไป เอาคนบางคนไม่ได้สนใจในเรื่องสมาธิภาวนาเอาแค่ทาน ศีลก็ยังไม่เอา เห็นไหม อ้าวบางคนเอาทั้งทานทั้งศีลภาวนาไม่เอา อ้าวบางคนเอาทานศีลภาวนา พวกที่เอาทานศีลภาวนาก็ถือว่า ดำเนินชีวิตดำรงชีวิต และดำเนินชีวิตเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยครบถ้วน ที่จะได้รับอานิสงส์ คือประโยชน์ในโลกนี้ อยู่ดีกินดี ประโยชน์ในโลกหน้าตายแล้วไปสวรรค์ไม่ไปนรกประโยชน์อย่างยิ่ง ไปนิพพาน ไม่ต้องมาเกิดอีก ทีนี้ก็มีแค่นี้ ไม่มากไปกว่านี้ ผลของการทำความดีในศาสนา นั่นแหละมันเป็นอานิสงส์ อานิสงส์ของการปฏิบัติ ประโยชน์ในโลกนี้ไงอยู่ดีกินดี ไม่ใช่ไปโกงเขากินไปเบียดเบียนเขากินไม่ใช่ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์อาหยาดเหงื่อแรงงานของเราจริง แล้วเราต้องดูนะ คนดีของชาติ คนดีลูกดีของพ่อของแม่ เป็นลูกที่ขยัน ว่านอนสอนง่าย ประพฤติตามแนวทางพ่อแม่ พ่อแม่ทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างไง พาทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น แต่อย่าลืมนะนั่นก็เป็นลูกที่ดี แต่ว่ามากันกองกันอีกทีหนึ่ง ยังไม่ดีนะ ดีจริงยังไม่จริง บางทีพ่อแม่เราท่านยังไม่รู้แจ้งในธรรมใช่ไหม ก็ปกครองเลี้ยงลูกเลี้ยงพวกเรา ไม่ไปลักไม่ไปขโมยเขาก็จริงอยู่ แต่ก็ไปเบียดเบียนเขามากินฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพราะมันจนบ้างอะไรบ้างเพราะมันโง่บ้าง จะว่าจนอย่างคนจนชาวนาชาวสวนเนี่ยมันก็หาธรรมชาติกิน พอได้ข้าวได้น้ำมีกินก็ ส่วนอาหารก็ไปหาจับปูจับปลาจับกุ้งจับหอยไปทำงั้น ยิงนกตกปลาไปตามเรื่อง นี่ท่านไม่มีธรรมะ ท่านจึงเลี้ยงเราอย่างนั้น แต่เมื่อเรามามองตามหลักศาสนาแล้วโอ้ยังไม่บริสุทธิ์ ยังไม่เป็นสัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ จะเรื่องก็ขึ้นอยู่กับเราผู้เป็นลูก ถ้าเรามีบุญวาสนาบารมีมีสติปัญญา เราก็จะแก้ไขตัวเราเอง เมื่อมาเป็นตัวของเราเองหรือ เรายังไม่เป็นตัวของเราเองแต่คนมีบุญมาเกิดเนี่ย จะไม่ทำบาป ท่านจะมาอยู่ในท้องเราแล้ว ถ้าเทวดามาเกิดเนี่ย มันไม่ค่อยจะสนหล่นใจให้ พ่อแม่ทำบาปหรอก การกินกันอยู่ เนี่ย ขณะเทวดามาเกิด ไม่ค่อยจะกินของเน่าอะไรนะ <laughs> แต่นี่เขาเกิดมาแล้ว ไม่ต้องมาสอนเขาหรอก มดตัวหนึ่งเขาก็ไม่กล้าจะฆ่า ยุงกัดเขาเขายังไม่กล้าจะบี้ เห็นไหม เนี่ยนิสัย มันฝังลึกอยู่ในสันดานนะ ใครไม่ต้องสอน เป็นของเก่าเขา ถ้ามันไม่ลงลึกถึงอย่างนั้นก็เสวนา เรามีพ่อมีแม่อย่างไร ปกครองเราอย่างไรเลี้ยงเราอย่างไรพาเราไปทางไหน ท่านก็ไปตามถนัดของท่าน ถ้าท่านเป็นคนเกิดมาเป็นคนมีปัญญา มีบารมีก็รักษาพื้นฐานตัวนั้น ท่านจะไม่เอาของบาปมาเลี้ยงพวกเรา สมบัติทุกชิ้นทุกตังได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ชอบไม่โกงไม่บิดไม่พิ้วใครทั้งนั้น หามาด้วยความชอบธรรม ก็เป็นโชคดีสำหรับเราเป็นลูก แต่หลายลูกก็เหมือนกันนะ บางทีพ่อแม่ดีดีลูกโอ้เร็วเร็วเร็ว <laughs> สอนไปเถอะ ปากเปียกปากแฉะ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยเราก็เห็นกันอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่า บรรดาสัตว์ทั้งหลาย ที่สมควรที่จะฝึกได้อะไรได้ ก็สัตว์มนุษย์เท่านั้น นอกนั้นฝึกไม่ได้หรอกได้นิดๆหน่อย ช้างควายงัวควายก็ฝึกมาทุ่นแรงแล้วหน่อยเท่านั้น แต่มนุษย์เรานี่ ฝึกได้หมด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของเขา ถ้าเขาเคยมีนิสัย ฝักใฝ่มา ปัจจุบันก็เป็นไปเอง มันมีพื้นฐาน ถ้าไม่มีมา พ่อแม่มีพ่อแม่พยายามฝึก ลูกไม่เหลืออดเหลือทนก็มันก็ได้ดีขึ้นมาได้